ค่ะนบนสวัสดีค่
ค่
สวัสดีค่
ะ
ะ สวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ะ
ค่ะมันนี่ก็เลยเดินทางลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนบนเนาะค่ะนบนเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้นบนนี้เล่าความฝัน ให้ท่านผู้ชมรับฟังทางบ้านเนาะค่ะเนาะนบนฝันจังใดค่ะ
ฝันว่าอันนั้นอันนั้นอัน มีคนน่ะพาไปเบิ่งเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งเลขบัดเลขบ่แม่นเลขหยังเลขได้ไก่สามขา
อืม
เด็กอยู่น้ำไก่สามขา
เออเลขอยู่ในไก่สามขาอยู่วัดป่า
ไก่สามขา
มันสิออกอยู่ในไก่สามขา ไปฮอดก็พากันไปส่องไสล่ะเลข ก็นี่ไก่สามขาตีเอามันเป็นเลขหยัง อ้าว
อืม
บ่เคยตีเลขเลย บ่ตีให้ตีให้เพิ่นว่าหมอนั่นว่า
อืม
เท่าใดล่ะ หมายมัน693
โอ้
หมอนั่นว่าควบเดียวเท่านั้นเด้
บอกความเดียว
เออเว้าควบเดียว693
693
ไก่สามขา
ไก่สามขา693 ตีให้
หมอก็ตีหมอก็ว่าควบเดียว69เท่านั้น
ค่ะ
ก็ถามหมออยู่หมอว่าอันนี้ถามหมออยู่ว่าแม่นอยู่บ่ แม่นเพิ่นว่าเท่านั้นล่ะ
อืม
ก็บ่บอกอีกเด้บัดนี้มิดอีหลีเด้อ
ค่ะไปไสยังเห็นไก่สามขา
ไปอันอยู่เรือน หมอมาชวนเราไปเบิ่งเลขอยู่ในไก่สามขา
อ๋อ
อยู่วัดป่า
เพิ่นมาส่วนเอาไปเบิ่งไก่สามขา
มาชวนไปเบิ่งเลข ไปชวนเอาเลข
ค่ะ
เลขอยู่ไสในไก่สามขาหมอ
อืม
คนบ่ทันเฒ่าแล้วคนหนุ่มนี่ล่ะรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
รู้จักกันบ่
ค่ะ
คุ้นๆหน้าอยู่ เบิ่งเลขว่า ก็ที่ว่ารุ่นเดียวกันว่าไปเฮ้ยเราสิพาไปเบิ่งเลขว่าจั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าหันบ่แม่นหมู่บ่แม่นหยังเนาะ
บ่แม่นหมู่แม่นหยังคุ้นๆหน้ากันนะ
ความฝัน ค่ะ ความฝันนั่นก็ว่าเพิ่นว่าเฮ้ยแม่นบ่
อืม เออเฮ้ยไปเราสิพาไปเบิ่งเลขเพิ่นว่า
อืม
เลยถามว่าเลขอยู่ไสในไก่สามขา ไก่สามขาไสสิมีอยู่วัดป่าหมอว่า
อ๋ออยู่วัดป่า
อือ พากันไป ไปก็เห็นอยู่ไก่สามขานั่นมันกำลังกินเหยื่ออยู่
อ๋อ
ไปก็พาไปส่องไสล่ะไสล่ะเลข เลขอยู่ในไก่สามขานี่ล่ะหมอว่า
ค่ะ
ค่ะนบนอันขายาวซ้ำกันบ่
ส่ำกัน ก็ส่องอย่างเงี้ยมันก็เคลียร์อยู่ที่ดินคือไปธรรมดา
มันแตกแหนงออกบ่
เออ
หรือจังไดหรือเป็นขามาต่างหาก
บ่ เออมันไปขาก็หาขาเดียวอยู่ข้างหลังอยู่ทางออกข้างหลังมัน
โอ้มันแตกออกข้างหลัง
อืมแตกออกข้างหลัง
ค่ะ
แตกออกทางหลังสี่ขึ้นฟ้าบ่
บ่ลงขี้ดินคือกัน
ลง
เหยียบดินแต่
เคลียร์
ที่ดิน
ว่าหันเป็นสามขา
เออเคลียร์ขี้ดินคือกัน
โอ
โอ้ค่ะ
้
ก็เลยอั่นถามหมอแท้เลยก็เตี้ยที่ได้ไก่สามขาโอ๊ยตีบ่เป็นเลยบ่เคยตีเลข
อื
หรือ
ม
ว่าขาหลังก็มีเนาะ
เออขาหลังก็มีขาหน้ามันมีสองขา
อยู่ก้นเลยเนาะ
เออ
สิอยู่ก้น
อยู่ออก
ก้นไก่
แตกออกไปทางหลังเนาะค่ะ
ทั้งก้น อืม
ค่ะ
เคลียร์มันก็เคลียร์ขี้ดินคือกันอยู่
อืม
หมอเลยว่าตีเอาที่ละหัวตีบ่เป็นบ่เคยตีเด็กมันสิตีให้หมอว่า
เบิ่งคักปานนั้นเนาะ
แล้วก็จ้องมันกินเหี้ยอยู่ได้เย็น
ขาหลังกะเคีย
เคลียร์คือกันเคลียร์ตีนไก่ธรรมดาคือตีนไก่ธรรมดา
อืม
มันก็บ่หนีเลยไก่
ค่ะ
ไก่กับบ่นี้ก็ให้คนเบิ่ง
ก็เบิ่งก็นั่งจ้องมึงอยู่ว่าตีบ่เป็นเลย
อืม
เอ้าตีให้
ผู้เพิ่นพาไปนั่นเพิ่นเฒ่าบ่
มารุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
ว่ามันรุ่นเดียวกัน
อืมรุ่นเดียวกันนี่
รุ่นเดียวกันบ้าน
อืม
อืม
นี้ก็ผิดสังเกตไปเบิ่งไก่เนาะนั่งเบิ่งทั้ง
นั่งจ้องเบิ่งอยู่นำกันเลยตีอยู่เว้ยเขาตีบ่เป็นหรอกว่ะ
อืม แต่ว่า
จักคนน่ะบน
สองคนไปเบิ่งสองคน
ไปสองคน
ไปสองคนเถอะ
ผู้ที่สองอันหมู่นั่นละตีให้
อืม
หมู่ตีให้หมอก็ว่าคำเดียวเท่านั้นบ่ตีเด้บัดนี้
อ๋อ ค่ะ
693
อืม
เท่านั้น
เอาคำเดียว
ว่าคำเดียวแล้วก็ คุยกันเรื่องใหม่ไปเฉยบัดนี้
ก็แปลกเนาะ
ค่ะ
แปลกว่ะ
ค่ะ
แปลก
แต่ว่าผู้เพิ่นไปนำกันนั่นเพิ่นก็สิมีชีวิตบ่ฮึ
ว่ามันหยังอยู่แล้ว
อืม
มันคนตาย
อืม
บ่แม่น
คือจังหวะกันกับคนนี่
อือเว้ากันธรรมดานี่
บ่มีพิรุธหยังแม่นบ่
อืมบ่แม่นหยัง มีแต่หมอตีเลขให้ทีเดียวหมอก็บ่เว้าหยังเลยบัดมีแต่ลีอยู่
อืม แต่ว่าบ่คุยนะคุ้นหน้าคุ้นตาเดะเนาะ
บัดนี้
อือคุ้นๆอยู่แต่ว่าหั้นบ่
ค่ะ
ห้องบ่ไก่เฮาเบิ่งเฮาหยังห้องบ่
มันก็เคลียร์อยู่ธรรมดามันก็เคลียร์คือหมู่มัน หมู่ก็กินเหี้ย
ตามประสาของไก่
หมู่ หมู่เพิ่นนั่นก็สองขาปกติ
เออหมูสองขาแต่มีตัวเดียวอยู่
อืม
ตัวใหญ่เด้ไก่
ไก่ผู้บ่น่ะบน
อืมไก่ผูก
อ๋อ
มันก็มีสามขา
ค่ะ
ก็เงือดจั่วโอ้ไก่มันมีสามขาก็บอกกันกับหมอคุยกันเรื่องไว้เฉยเรื่องเลขหมอก็ตีให้ทีเดียวเท่านั้น
อืม
ค่ะก็แปลกอยู่เนาะ
ค่ะ
อืมบ่เว้าความอื่นเด้บัดนี้
ท่านผู้ชมผู้ใดค่ะได้เบิ่งคลิปนี้ก็แปลซอยกันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แปลก
แปลก
ไก่สามขาเคลียร์หากินเลยบ่สุขา
ที่เคลียร์ อันเคลียร์บ่สุขาเด้บ่ได้เคลียร์ขาดิเป็นสองขาเด้
ค่ะ
อืม
เคลียร์บ่สุขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช้งานได้เบิด
อืมใส่กันแบบ
ค่ะ
คือจั่ง ขามันธรรมดามันก็เคลียร์กินเด้
ค่ะ
อืมค่ะแบบธรรมดาปกติเนาะ
ขอแก้ขอแก้อยู่ธรรมดา อืม
แต่ว่าพูดถึงเรื่องตัวเลขนี่เพิ่นก็แปลให้เลยเนาะ
แปลให้ทีเดียวเท่านั้น
693บ่น่ะบน
อืม หมอก็เว้าความเดียวหมอก็บ่เว้าอันนี้อีกเลย
ก็เว้าง่ายๆก็ส่ำว่าเพิ่นบอกเลขนั่นล่ะเนาะ
อืมบ่ยากเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเพิ่นมักไปคนละโตกะ
ค่ะตีแปล
แปลจังไดกะ
แบบใดก็อย่าลืมแบ่งปันเนาะ
อืม
ค่ะ
ใต้คลิปค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับตัวเลขนี่แอดว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
693
หมอก็ว่า693ทีเดียวหมอก็บ่เว้าอีกบ่เว้าดอก
กับ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าน่ะบนไปกับผู้ชายผู้นั้นสองคนหรือสิเอาเป็นสองใส่นำก็ได้เนาะ
<chuckles>
ค่ะ
แล้วแต่
หรือว่าท่านผู้ชมมัก
อืมแล้วแต่ค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคันบ่มักก็เอาตัวนี้ล่ะตัว
อืม
693นี่ล่ะเพราะว่ามันจ๋าแล้วเนาะน่ะบนเนาะ
อืม อืม หมอก็แปลให้พอดีเลย
ค่ะ
มันบ่ได้เว้าความอื่นเลย
หรือว่าท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็สิแปลเป็นขาก็แล้วแต่เนาะก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มิ่นเขามาบอกนำ
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งปันใต้คลิปเนาะ
ค่ะแบ่งปันกัน
ก็ฝันส่ำนี้เลยบ่น้าบน
เออวันเท่านี้
อ๋อค่ะค่ะพาไปเบิ่งอยู่วัดป่าเนาะ
เอออยู่วัดป่า
วัดนั้นจำได้บ่
วัดว่ามันไปทางเดียว
อ๋
ไปทางอำเภอเดช
อืมไปทางอำเภอเดีย
อ
ประมาณ40กว่าโลเนาะ
ค่ะ
อืมได้ไปสองคนเนาะนะบน
ไปสองคน
ค่ะความฝันของนบนก็คือสีบ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
บ่
ค่ะก็ขอขอบคุณนบนได้หลายๆที่แบ่งปันความฝันที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของนาบนเนาะค่ะเนาะ693ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่17มกราคม2566เนาะค่ะเนาะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่นาบนนี่เพิ่น ฝันว่าเห็นไก่สามขาค่ะมีผู้ชายผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะมาชวนไปเบิ่งไก่ ไก่ก็เป็นไก่สามขาค่ะ ไปชวนไปเบิ่งอยู่วัดค่ะเป็นวัดป่านะบนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของนาบนเนาะค่ะเนาะประจำงวด 17 มกราคม 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก ท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของนบุญเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ